สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังจากที่ช่อง YouTube อย่าง Battle Cry ของชาวเวียดนามนะครับได้วิเคราะห์ถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนสำหรับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนในการพัฒนาระบบการขนส่งระบบรางให้สามารถขนส่งสินค้าและผู้คนได้อย่างรวดเร็วเส้นทางวิ่งจากกรุงเทพที่สถานีกลางบางซื่อไปที่ประเทศลาวและเข้าสู่ประเทศจีนโดยเส้นทางในไทยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีผ่าน แปด จังหวัดระยะทางทั้งหมด หกร้อยหก กิโลเมตรนะครับส่วนในเรื่องของโครงการจะแบ่งการดูแลเป็นฝ่ายไทยดำเนินการก่อสร้างและออกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมดนะครับเป็นมูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาทส่วนฝ่ายจีนจะเข้ามาดูแลในเรื่องของการออกแบบและวางระบบรถไฟความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงในไทยนะครับมีการเริ่มดำเนินการก่อสร้างไปแล้วและคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยถ้าหากโครงการแล้วเสร็จไทยจะได้รับประโยชน์ในการส่งออกและการนำเข้าสินค้าได้อย่างรวดเร็วเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและยังเป็นการกระจายการพัฒนาไปตามสถานีรถไฟความเร็วสูงด้วยล่าสุดครับท่านผู้ชมครับทางช่อง YouTube ของเวียดนามที่มีชื่อว่า Battle Cry มีผู้ติดตามประมาณ สามแสน คนนะครับได้ออกมาวิเคราะห์โครงการรถไฟไทยจีนนะครับซึ่งแอดมินได้สรุปมาคร่าวๆนะครับเขาบอกว่าเบื้องหลังความสุขของคนไทยและลาวเมื่อสินค้าเกษตรเข้าสู่ตลาดจีนอย่างหนาแน่นผู้คนต่างยุ่งอยู่กับการเดินทางช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการค้ารถไฟความเร็วสูงจีนลาวไทยกำลังกดดันสองประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ปวดหัวเรื้อรังนั่นคือกับดักหนี้ของจีนที่สามารถตกใส่หัวได้ตลอดเวลา แล้วนี่นะครับเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งเท่านั้นของคลิปวิดีโอนะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเช่นเคยนะครับหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ทำให้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรกนั้นเขาบอกว่าส่วนทางรถไฟจีนลาวระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรมีมูลค่า ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเปรียบเทียบกับโครงการรถไฟความเร็วสูงทางเหนือใต้ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรที่เสนอเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วโดยมีมูลค่า หกสิบสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐปรากฏว่าเทคโนโลยีรถไฟจากจีนมีราคาถูกและไม่ทันสมัยเท่ากับญี่ปุ่นหรือเกาหลี ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมานั้นเขาบอกว่าสิ่งที่ลาวและไทยกำลังพบในเวียดนามเราประสบมาเมื่อหลายปีก่อน ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าผลประโยชน์เรียกว่าคูณห้า หนึ่ง มีงานมากขึ้นสำหรับคนชั้นกลาง สอง สิทธิประโยชน์ด้านอัตราดอกเบี้ยจากการกู้ยืม สาม เพิ่มอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมือง สี่ เพิ่มการนำเข้าสินค้าเกษตรและวัตถุดิบ ห้า ขยายตลาดสินค้าจีน ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับหลายท่านนะครับ คนนี้เขาบอกว่าการขนย้ายทหารทำได้รวดเร็วมาก หากเกิดสงครามกับเวียดนาม เวียดนามของเราก็จะต้องไปว่ายน้ำในทะเลเท่านั้น จากนั้นคนถัดมาได้เข้ามาตอบต่อไปอีกนะครับ โดยเขาบอกว่าเพิ่มจำนวนคนจีนอพยพเข้าประเทศเหล่านั้น บุกรุกที่ดิน และดูดกลืนคนไร้เดียงสาที่นั่นด้วย และคนถัดมานะครับได้เข้ามากล่าวเพิ่มเติมว่าในปัจจุบันชาวจีนเป็นผู้นำในประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังที่กล่าวไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามจงเจริญ ประชาชนทุกชนชั้นควรไว้วางใจผู้นำพรรคอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าเมื่อไทยกำลังจะผิดนัดชำระหนี้เหมือนกับประเทศลาว เวียดนามก็ต้องมาช่วยเหลืออีกครั้งเหมือนอย่างประเทศลาว ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาได้เข้ามาแย้งว่าคุณหายใจไม่ออกหรือเปล่า เวียดนามก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกัน จากนั้นคนถัดมานะครับเขาบอกว่าไทยเกี่ยวอะไรกับเวียดนาม เวียดนามไม่มีทรัพยากรทางการเงินที่จะช่วยไทยได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่าการพูดถึงอนาคตการส่งสินค้าที่ถูกที่สุดยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินเรือและการรถไฟโดยเฉพาะในการส่งสินค้าอาวุธเมื่อพูดถึงเรื่องรถไฟความเร็วสูงจีนและญี่ปุ่นมักจะอยู่ในแนวหน้าเสมอกับดักนี้ยังขึ้นอยู่กับความรู้ของผู้ยืมถ้าไม่ดูแลบ้านเมืองขาดความรู้หรือผลประโยชน์ส่วนตัวก็มีแต่ติดกับดักจริงๆแล้วเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่จีนอยากเข้าร่วมตั้งแต่แรกผู้นำของเราเอาแต่พูดว่าขอคำนวณใหม่หน่อย เพราะถ้าไม่คำนึงถึงผลประโยชน์และความเสี่ยงก็จะกลายเป็นกับดักหนี้อย่างไรก็ตามเวียดนามกำหนดไว้แล้วว่าในอนาคตเราจะสร้างรถไฟความเร็วสูงด้วยและจะลงทุนเองเพื่อให้มีความก้าวหน้าด้านการคมนาคมการขนส่งแต่ไม่พึ่งใครก็ถือว่าฉลาด ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าเวียดนามจะเอาชนะทุกความท้าทายของยุคสมัย คนถัดมาครับเขาบอกว่าไม่นานมานี้จีนก็มาเสนอเส้นทางลาวฮานอยไฮฟงแต่เราวิพากษ์วิจารณ์จีนจึงสร้างเส้นทางผ่านลาว คนถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลเวียดนามมองว่านี่เป็นบทเรียนอันขมขื่น ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่าคุณไม่จำเป็นต้องเตือนเรื่องในอดีตที่ผู้นำไม่ฉลาดปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในโครงการ Belt and Road ของจีนแต่เมื่อถึงเวลาที่คุณเห็นปัญหาเวียดนามก็เป็นหนี้จีนอย่างลึกซึ้งอยู่แล้ว ส่วนคนถัดมานะครับเขาตอบว่าจริงๆแล้วเวียดนามไม่มีแรงจูงใจในการพัฒนาทางรถไฟเพราะเรามีเส้นทางทะเลที่ยาวและสวยงามเกือบทุกจังหวัดมีท่าเรือสินค้าทั้งหมดสามารถเข็นขึ้นรถไฟได้ค่าลงทุนถูกค่าดำเนินการถูกถ้าชอบไปจีนชอบไปอเมริกาคุณต้องผ่านสถานีขนส่งหลายแห่งปริมาณการขนส่งมีไม่จำกัดขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณในด้านเศรษฐศาสตร์เส้นทางทะเลของเวียดนามมีความเหนือกว่าการรถไฟของลาวและไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าอยากรู้ว่าคนลาวและคนไทยคนไหนดูคลิปวิดีโอนี้ได้บ้าง ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าเวียดนามสร้างทางรถไฟความเร็วสูงสายเหนือใต้ของตัวเองซึ่งดีมากแต่ผู้รับเหมาและคนงานไม่ควรทุจริตและตัดวัสดุก่อสร้างไม่สร้างก่อนแล้วล้มเหลวทีหลังเหมือนถนนจากกวางง่ายไปที่ดาหนังมันน่าอับอายเกินไป จากความคิดเห็นนี้นะครับชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่าเวียดนามไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำอาจจะร่วมมือกับต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นคนถัดมานะครับเขาบอกว่าการวิเคราะห์ดีเกินไป จริงเกินไปและเราไม่สามารถให้อภัยบทเรียนที่มีค่าได้เพราะโครงการจีนจำนวนมากไม่ได้ให้ผลลัพธ์ใดๆคนถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าประชากรผู้สูงอายุของไทยกำลังอยู่ในระดับสูงและเวียดนามจะบินได้ไกลกว่าประเทศไทยจากความคิดเห็นนี้นะครับคนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่าอย่าเปรียบเทียบกับประเทศไทยประเทศไทยมั่งคั่งและเข้มแข็งมีเอกราชและได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศน้อยดังนั้นการที่อาเซียนมีความร่ำรวยเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ในด้านนโยบายยังคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดความคิดเห็นถัดมาครับอีกสิบปีคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์รถไฟความเร็วสูงพนมเปญและกรุงเทพ และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเวียดนามนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวเพราะอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ